ค่ะ เลิฟค่ะ
สวัสดีค่ะโรสค่ะ
วันนี้เรามารีวิวราเมงชีสหรือก็ชีสราเมงนั่นเองนะคะ
ค่ะ หลังจากที่ส่วนใหญ่เขาจะรีวิวมาม่าเผ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเราใจถึงแต่เราขอให้คนอื่นไปก่อนละกันนะคะ <laughs> แล้วขอเป็นชีส ชีสแบบเด็กๆไปก่อนละกันอืม
ค่ะนี่คือหน้าตาของมันนะคะ
ชีส
อืม
ราเมง
อืม
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยแล้วกันนะคะ
โอเคค่ะนี่วันนี้เราเตรียมอะไรนะเตรียมหม้อต้มน้ำไว้เรียบร้อย กินมันซะตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดฝาหม้อออกไว้เตรียมไว้ก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราเตรียมผ้าก่อน
แป๊บหนึ่งนะคะ
ชุบ อืม
ค่ะ เดี๋ยวเราหยอดลงไปกันเลยนะคะ หยอดแล้วนะคะ ของน้องได้ยังคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ให้น้องน้องน้องจัดการเองเลยค่ะ
โอ้
อ่า
ค่อยๆทยออกมานะคะถ้าไม่งั้นมันจะ หล่น
ค่ะโอเค โอ้โหชิ้นใหญ่มากเลยเนี่ยแล้วเราสองคนจะกิน
มีอีกนะคะนี่
กินหมดอยู่
จะกิน
ค่ะ
แล้วค่ะ
มีอีกนะคะนี่ค่ะ
อันนี้เป็นซองเครื่องปรุงของมันนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงมันกันเลยนะคะ
ว่ามีอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ
นี่นะคะเหมือนจะเป็น
นี่นะคะหน้าตาของมันมันจะมีเป็นห่อสีเขียว
สีเขียวนั้นคืออะไรไหนไหนดูสิคะ
ผงสาหร่ายค่ะ
ผักสลัดแล้วก็เป็นพว
เอ๊ะแป๊บนึงค่ะ
กเวจจี้เปล่า
น่าจะใช่นะคะ
เป็นพวกผักใช่ไหมคะ
อ่ะต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
เหมือน
อ่า
มันเป็นสีแดงนะคะ
จะเป็น ซอสมะเขือ
น่าจะเป็น
เป็นผงค่ะ
เทศ น่าจะใช่
มันเป็นผงค่ะ
อ่าค่ะน่าจะเป็นผงแบบว่าใส่น้ำซุปให้มีรสชาติ
สีเหลืองน่าจะเป็นผงชีส
ผงชีสนะคะอืม
เพราะมันเป็นผงเหมือนกันนะคะ
ใช่ เป็นผงชีส โอเคเดี๋ยวเราเตรียมชามตีดนึงนะคะ
เดี๋ยวเรามาคนกันเลยนะคะ
อันนี้ไว้ไหนเอง
วางไว้ก่อน
เป็นไงเมื่อกี้ลองกินมาม่าดิบเป็นไง
อร่อยมาก
ก็อร่อยค่ะแข็งแข็งค่ะ
ยัง <laughs> เราลองชิมกัน
อยากกินแบบแข็ง
มีรู้สึกว่ามันมีชีสผสมอยู่ด้วยนะคะ
ก่อน อ๋อในเส้นตั้งแต่มันคิดว่ามันมีในเส้นของมันมาด้วยเลยใช่ไหมลูก
มัน
อืม
แล้วก็มีผงชีสมาให้
รู้สึกแบบ
ใช่
ผสม
มันเหมือนมีชีสอยู่ข้างในมันเอง
เส้นมันจะเหลืองๆเลย อ๋อค่ะอืม
แบบไม่ต้องปรุงอะไรเลยอ่ะ
อืมก็อร่อยอยู่แล้วใช่ไหมตรงเส้นของมัน
อร่อย
ใช่
เค็มๆนิดนึง
ไหนรส เนาะเค็มๆนิดนึงตอนที่ยังเป็นมาม่าดิบ
นี่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็
มาม่าดิบๆอยู่อืม
นี่นะคะก็ต้มอยู่
น่าจะอีกนิดนึงนะลูกอืม
พี่ก็ลวกให้นะคะทางไม่งั้นถ้าเด็กทำนะคะ
ร้อน
ร้อนแน่ค่ะแต่ว่าถ้าอยากทำต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนะคะ
ค่ะอืม
ดูแลนะ
ค่ะอืม
เริ่มได้แล้วนะคะ
อืม
นี่นะคะรู้สึกว่าก็จะได้แล้วนะคะก็ต้มอยู่ในหม้อนี้
เส้นเหลืองมากเลยค่ะอืม ค่ะอืม
หม้อของเรา
เดี๋ยวให้น้องลองชิมกันเลยนะคะ ว่าเส้นมันพอได้หรือยังลูก
พอได้หรือยังคะ
พอเริ่มแล้วค่ะแต่ว่าจะจืด
จืดๆอยู่
เดี๋ยวเราต้องใส่ ผงก่อน
รู้ไหม พี่เขามีการเป่าให้ด้วยนะคะ
<laughs> ทำไมต้องเป่าให้ใช่ไหม
ถ้าไม่งั้นมันร้อนลวกปาก
ร้อนค่ะ
ลวกปากเลยปากพองเลยใช่ไหมคะอืม
เป็นยังไงคะ
ก็ยังแข็งอยู่นะคะ
ยังแข็งอยู่นะคะงั้นเดี๋ยวเรารออีกสักหน่อยหนึ่งละกันนะอืมสามสองหนึ่ง
ตอนนี้มาม่าชีสของเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน
หิว
อ่
เลย
มากเลยอ่ะอยากกินแล้วอ่ะ
า โอ้โหอยากชิมแล้วโอเค ว้าวเดือดปุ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 ดเลยนะคะ
ไหนคะเนี่ย
อ่า
โอ้ my god สยองขวัญ
เดี๋ยวเราจะมาใส่มาม่ากันเลยนะคะ
อืมเอาเยอะเอาขี้มาม่าใส่ชาม
ยอด
ความจริงก็จะต้มใส่นี้เลยก็ได้นะแต่เดี๋ยวคุณแม่ต้องหม่ำกับป๊าป๊าอีก อืม
ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่จะเป็นคนตักให้กินนะคะ
อ่าพี่ ให้พี่เลิฟตักให้เนาะ
พี่เลิฟฝีมือดีค่ะ
อืม
เคยทำข้าวให้กินแล้วด้วย
นี่ค่ะ
อืม
จริง เคยทำของน้องให้กินแล้วด้วยค่ะ ตอนนั้นเนี่ยกินข้าวไข่เจียวนะคะทำให้ด้วย อร่อยมาก
อืม
ของชีก้อนนะคะซึ่งก็ปิดเครื่องนะคะมันจะมีการเตือนเหมือนเตือนสัญญาเลยค่ะแบบ
ค่ะ
ปื๊ด
นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะอย่าเพิ่ง
นี่นะคะอย่าพี่เขาก็จะ
โอ้ใส่ไป
ก็ เหมือนเรนโบว์สายรุ้งนะคะเนี่ย เหมือนมาก อยากกินแล้วอะไม่อดใจไม่ไหวแล้วนะคะเนี่ย
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
แบบน้ำตาไหลแล้วนะคะเนี่ย
ของน้องพอไหมคะเนี่ย
<laughs> จะกินหมดไหมคะ
พอแล้วเราพอแล้วเจ๊
มันห่อใหญ่มาก
เดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงนะคะ
หนูว่าเราขอนิดนิดนึง
เอาอีกนิดนึงเพราะเดี๋ยวมันไม่พอดีกับเครื่องปรุงที่เขาให้มานะคะอืม
ถ้างั้นมันจะเผ็ดเกินเหตุค่ะ
เดี๋ยวมันจะจืดเดี๋ยวอาจจะเค็มไปจืดไปเอาให้พอดีกันอืม
มันจะ หรือว่าจะเผ็ดไปนะคะ
อ่า
เราจะมาใส่เครื่องปรุง
น้องโรสตัดซองเครื่องปรุงได้เลยนะคะ อืมอ่าอันนี้น่าจะเป็นชีสสึนะ
เดี๋ยวพี่ก็จะ ชิสึ
เขย่า ค่ะเขย่าเขย่าซองหน่อยลูก
ทำไมมันไม่มีเสียงอ่ะ
อืม
ก็มันอัดแน่นไง
อ่าเลยค่ะ
ใส่อันนี้ก่อนเลยใช่ไหมคะแม่
ได้ค่ะอันไหนก็ได้ค่ะ อืม
เดี๋ยวจะใส่นี้ก่อน
เราเป็นคนกินเกลี้ยงนะคะ
ใส่อันนี้ก่อนเลย เอ๊ะ โอ้ยอะไรอ่ะ
คือผงผักไม่กินใช่ไหม <laughs> เอาแปว
ไหนดูคะ โอ้ยไม่ใช่ค่ะ มันเป็นเครื่องพริกค่ะ
เอาเป็น
แป๋วแววนะคะ
แต่แววไม่เอาเลยใช่ไหมคะไหนดูหน่อย
นี่
คุณแม่ซักมั้งคะ
สิคะ มันเป็นอะไร
คุณแม่ต้องสักแบบนี้เลยนะคะ
เป็นผักเป็นกระเทียมใช่ไหม <laughs> อันนี้ซองนี้น้องโรสเป็นยังไงขอบาย
ไม่ชอบค่ะขอบายค่ะบ๊ายบายนะคะคุณค่ะ
<laughs> ชะงักงันเลยนะเจอซองไป
ถ้างั้นขอเอาชีสกันเลยไหมคะ
อาชิสึค่ะ อืม
เดี๋ยวเรามาใส่ชีสสึก่อนนะ
อืมขำเลย
หาไม่เจอ
ขำเลยนะคะดีนะคะที่หนูยังไม่ได้แกะ
เฮ้ย
<laughs>
น้องเป็นคนแบบ เจอคนแรก
อยากแกะมากเลยแบบอยาก
เอา
โอ้นี่ค่ะ
กินอ่ะ
แล้วเจ๊เลิฟล่ะเจ๊เลิฟด้วยหรือเปล่าล่ะ ผงผักเมื่อกี้เอาไหม
ไม่เอาค่ะ
<laughs> โธ
นี่ ดู
่
ทำไมหนูเอาออกไม่ได้
ค่ะมันจะเป็นชีสเลยนะคะ
อ
เลย
เดี๋ยวช่วยืค่ะแป๊บนึง
ม
ตัดใหม่
อ่า ต้องตัดเข้าไปลึกนิดนึงลูกตัดเข้าไปลึกอีกนะคะ
แป๊บนึงนะ มันมีอีก
อืม
แต่ว่าตรงนี้มันเป็นเนื้อของมันแล้วนะ
น้องรถระวังหกลูก ค่ะ นี่นี่นี่ต้องหั่นอย่างงี้แล้วก็ โอเคต้องช่วยน้องนิดนึง โอเคค่ะ
ใส่เลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็อยากกินมากอะเหมือนที่ระบายสีสี
อ้าว ซองหกเลยนิดนึงอ่ะ ปุ๊บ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 ใส่ลงไปเลยโอเค
เดี๋ยวขอให้
เดี๋ยวนะคะ
แล้วเราเก็บซองใส่ในนี้ให้เรียบร้อย ก็จะมีผงชีสเลอะเทอะนิดนึงเด็กๆทำเองก็มี เลอะเทอะนิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวเรามาคนกันก่อนนะ
หนูใส่เดี๋ยวก็ใส่น้ำใส่ ซองสีแดงหรือยังล่ะคะ
ยังค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเรามาใส่ซองสีแดงดูสิว่ามันคืออะไรใช่พริกหรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่มีมั่งเดี๋ยวเราลองดูกันนะ
มาเฉลยกันค่ะ
อืม อืม
มันคืออะไร มาจากไหน มองไม่เห็น ด้วยนะเนี่ย
มันคือ
โอ้
พริกจริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะต้องลองชิม
นี่ค่ะ
ไหนไหน
มันเป็น
ไหนใกล้ๆสิคะไหนเลิฟไหนดูสิ
ไม่ใช่พริกผงชูรส
อ๋อ <laughs> อ่าน้องโรสอย่าเพิ่งเสี่ยงไหม
อย่าเพิ่งเสียเดี๋ยวให้เจี๊ยบลองชิมก่อน
เอาไหมคะเดี๋ยวลองชิมของเจเลิฟดูก่อนละกันว่าไหวไหมโอเคไหม
เพราะเจี๊ยบก็กินได้ แล้วก็ต้องเอาคืนมาอันนึงนะคะ
เดี๋ยวเผื่อน้องเล็กจะเผ็ด อ้าวแล้วเราตักน้ำซุปเติมเลยนะคะ
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ
ยังไม่ได้ใส่เลยค่ะต้องให้พี่ช่วยนิดนึงนะคะดูมันไม่ค่อยได้เลย
อ่า เติมน้ำซุปได้เลยค่ะ
เติมน้ำซุปก่อนเลยนะคะแล้วเราจะใส่
อ๋อมันก็จะเป็นแบบว่าชีสออกมาเลยนะ
หนูว่าน้องต้องคงเผ็ดแน่เลย
อ่าพอแล้วน้องโรสอย่าพึ่งเลย เป็นผงชีสก่อน
เอาลองชิม เผ็ดเปล่า
เผ็ดไหม ได้อยู่นะไหวไหมคะ
ได้อยู่ไหวอยู่
เติมน้ำก่อน
เดี๋ยวช่วยนะคะแป๊บนึง
เติมน้ำอีกไหมลูก
โอ้ยขาวอีก
เดี๋ยวจะจืดไปไหมอ่ะ
ไม่จืดแล้วค่ะโอเคแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
อ่า น้องโรสไหวแน่นะ
ไหวแน่ค่ะต้องสู้ค่ะ
อ่ะโอ้โห
อื
อ๋อนี่ค่ะพอเสร็จแล้วมันจะเป็น
ม
เราต้องเก่งแล้วนะคะอยู่เป็นพี่ปากทองเรานะคะ
หน้าตาแบบ
อืมโอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเพื่อความชัวร์อ๋อนี่ไงก็จะเป็นเหมือนว่ามันจะมีเหมือนชีสชีสยืดยืดด้วยนะ
มันก็เผ็ดๆนิดนึงนะคะ
อ้าวมีชีสชีสยืดยืดนิดนึง
ใช่ค่ะ
เติมน้ำอีกนิดนึงนะ โอเค
นี่นะคะ
อืม
แม่ขอใส่ผงชูรสอีกได้ไหม
ผงชูรส <laughs> ผงเครื่องปรุง
มัน เอาหนูไม่รู้จักมันเรียกอะไร
ทำไมลองชิมดูก่อนลองชิมดูก่อนลูกว่าโอเคไหม
ใส่อีกนิดหนึ่ง
อืม
มันน้อยไป
เป็นไงมั่งแซ่บบา
พอแล้วมั้งคะ
แซ่บบา
ยังไม่ได้ลองชิมเลยค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเรามาลองชิมพร้อมน้อง
ทำไมของหนูมันดูน้อยๆอ่ะไม่ใช่ทำไม
ดูน้อยๆหม่ำ
อันนั้นเรา
หม่ำให้หมดก่อนเธอนา
นี่นะคะ
พอแล้วเดี๋ยว
พอแล้วค่ะ
ชิมดูก่อนชิมดูก่อนเผื่อเผ็ดเดี๋ยวไม่ไหว
นี่ค่ะ
อื
เดี๋ยวเรามาอ้ำกันเลย
มน่าหม่ำมากเลย
ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะ
อักเหลือง
อร่อยมากเลยค่ะเส้นมันจะหนึบหนึบ
ๆหนึบหนึบมีชีสหนึบหนึบใช่ไหม
อยากจะชิม
ได้รสชาติด้วยนะคะระวังนะคะมันเผ็ดนิดนึง
คะ อ๋อ ในเส้นมันที่หนูบอกว่าตอนชิมตอนแรกมันก็เหมือนมีชีสอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออมันก็รู้สึกหนึบหนึบนุ่มๆอร่อยมากเลยใช่ไหม
หนึบหนึบนุ่มนุ่ม อร่อยติดใจเลยค่ะ
อื ม
รู้สึกยังไงคะ
อร่อยมากเลยนะคะแบบ
ไม่เผ็ดใช่ไหมคะ
รู้สึกเค็ม
เค็มๆหนึบหนึบ
มีร สชีส
นุ่มๆเส้นก็นุ่มๆชีสด้วยใช่ไหมมันมีชีสอยู่ในเส้นเลยแล้วก็ในน้ำซุปเราด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า
ตอนนี้นะคะโต๊ะของเราก็เลอะเทอะไปหมดแล้ว
<laughs> เอาหม่ำเร็วๆเลยค่ะไหนดูซิหมดไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมน้ำซุปกัน
อืม
นะคะ น้ำซุปเขาอร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยเหรออืมเข้มข้นอืม
คือแบบเราใส่ผงชูรสเข้าไปใช่ไหมแล้วมันจะแบบมีรสชาติอ่ะ
ผงเครื่องปรุงอืม น้องน้องโรจะใช้เป็นช้อนส้อมจะได้สาวกินบะหมี่ได้ว่องไวแต่ความจริงหนูใช้ตะเกียบเป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
อ้าวอ้าวตกลงเป็นหรือไม่เป็น
เป็นของ
<laughs>
กำลังหม่ำอยู่ค่ะ
กำลังหม่ำอยู่อร่อยอร่อยมากมาย
อร่อยจริงๆนะคะ
อืม มื้อเย็นวันนี้คุณแม่ไม่ต้องทำอาหารเลยนะคะ
เด็กๆทำเอง
<laughs> แต่ไม่ทำบ่อยนะเหมือนมันไม่ค่อยมีประโยชน์อืม
ค่ะ
<laughs>
อร่อยค่ะเส้นอันเนี้ยมันเหมือนเปรียบเสมือนชีสของเราเลยค่ะ
อืมเส้นนุ่มหนึบดีเนาะอืม
แต่ว่าตอนนี้นะคะชีสในตู้เย็นของเราเหลือหนึ่งค่ะ
อ๋อชีสแผ่นของที่เราใส่แซนด์วิชของเรา
ใช่ค่ะเหลือหนึ่งอันเลยนะคะเนี่ยเหลือหนึ่งชิ้นค่ะ
อืมอืม
พอเราแย่งกันกินค่ะเราชอบชีสกันมาก
อื ม ชีสทำมาจากอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ฮะจริงเหรอ
หนูรู้
ทำมาจากอะไร
เอามา
น้ำปลา
อะไรอ่ะ
<laughs> ทำมาจากอะไรนะใบบอกใบเหมือนมีนมนมด้วย
นม
นมจืด
ก็ทำมาจาก
นมแป้ง
นมเนาะชีด้าน่าจะเป็นเหมือนไขมัน
นมเหรอ
เดี๋ยวเราลอง search ดูสิจะได้เป็นความรู้ไงเด็กๆลองอ่านดูดีไหมว่าชีสมาจากไหน อืม
ห้ามไปบอกใคร ห้ามไปบอกเพื่อนด้วยนะคะ ถ้างั้นเวลาข้อสอบมันออกมานะคะชีสทำมาจากอะไรเดี๋ยวเพื่อนเขาจะรู้เอาค่ะ
โอ้
มันรู้กันเอง
ย